อัตราเหมาหมายถึงอะไร หมายถึงว่าตัวเราเองที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยจะต้องช่วยทำนะคะ ก็คือในเรื่องของการประมาณการนี่แหละพลอยจะแยกตารางให้ออกเป็นสองช่องเนาะช่องที่หนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องจริงกับเรื่องประมาณการ เรื่องจริงคืออะไร เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่หกอ่ะสิ่งที่เราจะต้องทราบความจริงสองเรื่อง คือเราต้องทราบว่ารายได้เราความจริงเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายเราความจริงเท่าไหร่อ่ะเดือนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าเรามีรายการรายได้ทุกเดือนนะคะ เราก็แค่ทำรายการบวกมันลงมาเนาะอ่ะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างก็ทำรายการบวกลงมา อันนี้พอเราทราบความจริงแล้วว่ารายได้ทั้งหมดนะหกเดือนของเราเป็นเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดหกเดือนเป็นเท่าไหร่ มีค่าใช้จ่ายต้องห้ามที่ต้องเอากลับไปบวกกลับเนี่ยคืออะไรบ้างนะคะ พอเราทราบเรื่องจริงเสร็จเราจะต้องประมาณการ อันนี้แหละค่ะสิ่งที่เจ้าของกิจการนะคะ จะต้องร่วมด้วยช่วยกันกับนักบัญชี เพื่อที่จะให้จัดการเรื่องของการประมาณการได้ถูกนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะแยกเป็นสองอันนี่แหละ ก็จะเป็นตั้งแต่เดือนเจ็ด เดือนแปด เดือนเก้า เดือนสิบ เดือนสิบเอ็ดนะคะ เราก็จะแยกออกมา ทีนี้เราก็จะประมาณการแล้วว่ารายได้ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในแต่ละเดือนเนี่ย สิบสอง เดือนเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ค่ะ ถ้าเรามีรายการอยู่แล้วทุกๆเดือน มีการรับรายได้อยู่แล้ว ถ้าเราจะยื่นภงดห้าหนึ่งของนิติบุคคลเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะยื่นประมาณปลายเดือนแปดหรือต้นเดือนเก้า แสดงว่าจริงๆแล้วอ่ะเดือนเจ็ดเราอาจจะรู้ของจริงแล้วก็ได้นะ เราก็เอาของจริงมาใส่เลย สมมติของของจริงไปปลายเดือนเจ็ดเนี่ยเรามีตัวเลขเท่าไหร่เราก็เอาตัวเลขมาหยอด นั่นหมายความว่าเราจะประมาณการแค่เดือนแปด เดือนเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง